เลขเด็ดงูสองหัวเข้าบ้าน คอหวยจุดธูปเทียนเลขได้เลขนี้ งูเข้าบ้านเลขอะไรคอหวยฮือฮางูสองหัว เลื้อยเข้าบ้านอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ชาวบ้านทราบข่าวนำ ดอกไม้ธูปเทียนไปขอเลขเด็ดก่อนได้แบบนี้ กลุ่มไลน์แจ้งข่าวเมืองเลย มีการโพสต์เฟซบุ๊ก พระครูปลัดโม ภาวโลเจ้าอาวาสวัดสวนธรรมเทวราชตำบล ธาตุอำเภอเชียงคานงูสองหัวขนาดลำตัวยาว1 ฟุตกำลังเลื้อยเข้าบ้าน เลขที่ 161/1 หมู่ 8 ตำบลจอมศรีอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ชาวบ้านทราบข่าวนำดอกไม้ธูปเทียนไปขอเลขเด็ด อ้างอิงจากข้อมูลช่อง 3 พระครูปลัดโม ภาวโลเจ้าอาวาสวัดสวนธรรมเทวราชเล่าว่าเมื่อวานช่วงเช้ามีงูไม่ทราบชนิดสองหัว ยาว1 ฟุตเลื้อยออกมาจากพงหญ้าเข้ามาอยู่อาศัยที่บ้านเลขที่ 161/1 จนเจ้าของบ้านมาเห็นจึงรีบมาแจ้งให้ชาวบ้าน ไม่ทราบเป็นงูชนิดไหนเห็นแต่ ข่าวงูสองหัวแต่ไม่เคยเจอ ตัวจริงชาวบ้านเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกจับมาไว้ในกะละมังแต่ไม่นานงูสองหัว ตัวดังกล่าวก็ได้ตายโดยไม่ทราบสาเหตุชาวบ้านเมื่อทราบ ข่าวรีบนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอเลข เด็ด 2772 ส่วนซากงูจะนำไป ใส่ตู้กระจกเพื่อให้ชาวบ้านมาดูต่อไปทั้งนี้ ตามความเชื่อของคนไทยงูเลื้อยเข้าบ้าน ถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อคนโบราณกล่าวว่า มีความเชื่อหลากหลายทั้งถือว่า ลางดีไม่ดี หากมองเป็นลางไม่ดีเชื่อกันว่าหากงูเข้าบ้านจะต้องมีคนในบ้านเจ็บป่วยหรือรุนแรง หรือต้องเสียชีวิตแต่บางรายเชื่อว่านอกจากหากเป็นงูตัวเล็กไม่มีพิษเข้าบ้านถือว่าเป็นลางดีคนในบ้านจะอยู่เย็นเป็นสุขได้รับเงินทองและอาจเป็นวิธีมงคลเกิดขึ้นเร็วๆนี้ถ้างูเข้าบ้านมาแล้วทำอย่างไรสังเกตประเภทของงู อยู่นิ่งๆเคลื่อนไหวช้าๆ อย่าไล่หรือทำร้าย โทรแจ้งหน่วยกู้ภัยเพื่อคุณพบเห็นงูเข้าบ้านให้ จับตามองงูไว้แล้วโทรแจ้ง 199 เพื่อให้หน่วยงานกู้ภัยเข้ามา จับงูเพื่อเขามีอุปกรณ์และ ความเชี่ยวชาญจับงูและสัตว์ ไม่พึงประสงค์ให้เข้ามาในบ้านเรา งูเข้าบ้านตีเลขเด็ดได้ 2772 ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทเกอร์